ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่มีเรื่องดีจะมาบอกนะครับก็คือกิจกรรมนารูโตะบทที่สองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับและจะเปิดให้เราเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับและที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามานะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าวันไหนอัปเดตเข้ามาพี่จะเติมเพชรให้ทุกคนนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คือพี่ทำการแจกให้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้พี่ก็จะทำการแจกให้นะครับรับประกันแน่นอนนะครับว่า ได้เพชรกันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ไปเล่นกิจกรรมดีๆแน่นอนนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของดีๆหรือว่าของใหม่ๆหรือว่าอยากอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะครับวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของซุดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นซุดตัวนี้เลยนะครับก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนินจานะครับหรือว่านารูโตะนั่นเองนะครับเนาะก็คือจะเป็นซุดนี้นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับที่จะลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ลดเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับจะเสียดายมากๆนะครับแต่อยากมีเพชรนะครับก็คืออย่าลืมกดติดตามช่องพี่แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่จะมีการแจกเพชรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีการสุ่มประมาณนี้นะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือซุดแสงอุษานะครับที่ทุกคนถามถึงนะครับจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมการสุ่มหรือว่าเป็นกิจกรรมเสียตังค์แน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับซุดตัวนี้นะครับก็คือจะมีการแจกฟรีนะครับของฟรีจะมีตามนี้นะครับทุกคนสำหรับของฟรีนะครับก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับซุดแสงอุษาเสียงแบบว่าแสงอุษานะครับก็คือจะได้เติมเอานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนนารูโตะตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีกิจกรรม top up ตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม top up นะครับทุกคนถ้าคนไหนเติมครบหนึ่งร้อยเพชรนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับในส่วนหัวของกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เขียนว่านี่เลยนะครับเนาะก็คือ top up นะครับเนาะเติมแค่หนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับรางวัลตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเราก็ได้เพชรด้วยแล้วก็ได้ส่วนหัวของกิจกรรมนารูโตะด้วยนะครับแล้วก็อัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าของฟรีจะมีตามนี้เลยนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับของฟรีก็จะมีทางด้านของซุดที่มันเป็นงูนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะซุดแสงอุษาสรุปแล้วก็คือไม่ได้ฟรีนะครับสำหรับซุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะมีการเติมนะครับหรือว่าได้เติมเอาเท่านั้นนะครับสำหรับซุดนี้นะครับทุกคนก็เตรียมแล้วกันนะครับถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็เตรียมเติมได้เลยนะครับสำหรับซุดนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะว่า ทุกคนจะได้เสียเยอะแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องเพชรนะครับเนาะอันนี้ขอบอกตามตรงแล้วกันนะครับส่วนการแจกฟรีของพี่ก็คือจะแจกฟรีเท่าที่แจกให้ได้แล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของแอนิเมชันด้วยนะครับเวลาเรายิงศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแอนิเมชันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะน่าจะเต็มนะครับเนาะจะมีทางด้านของท่าวิ่งนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนสังหารได้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์การสังหารนะครับทุกคนเรียกได้ว่าโคตรจะเท่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดเท่นะครับเนาะมันเท่จริงๆนะครับทุกคนก็คือมันเท่ไปหมดทุกอย่างเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับใครบอกว่าไม่เท่นะครับเนาะก็คือแสดงว่าไม่ชอบนารูโตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับชุดตัวนี้ก็โคตรจะเท่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับปีศาจด้วยชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับถามว่ามีฟรีไหมนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าชุดฟรีมีแค่ตัวเดียวตัวที่มันเป็นงูนะครับเนาะก็ฟรีแค่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูดีกว่านะครับว่าฟรีชุดไหนนะครับก็คือชุดนี้ทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับสำหรับชุดฟรีนะครับทุกคนก็คือแบบว่าจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นชุดงูตัวนี้นะครับทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็รับกันแบบยกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับและนี่เลยนะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันแบบว่าประกาศแล้วนะครับเนาะว่าอีกสองวันนะครับจะมีการแจกให้ฟรีนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมต่างๆให้เล่นนะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับไม่ใช่ว่าจะอัปเดตเข้ามาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หมดนะครับก็คือกิจกรรมนารูโตะนะครับจะอัปเดตเข้ามาเป็นเดือนเลยนะครับการเล่นกิจกรรมนะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าจะมีให้เราเก็บโทเค็นอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าให้เราเล่นแบบง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับก็มีการบอกมาแล้วนะครับเนาะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมีดบินเคียวบินนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับแถมยังมีชุดฟรีด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ โทเค็นนะครับเนาะก็คือเอาไปสุ่มชุดจริงๆหรือว่าชุดเท่ๆด้วยนะครับก็เป็นโทเค็นประมาณนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเท่จัดเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเราก็จะได้แบบฟรีๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้สุ่มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เอาไปสุ่มประมาณนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราสุ่มได้หรือว่าถ้าเราโชคดีนะครับเนาะเราก็จะสุ่มได้ตัวที่แรงหรือว่าถ้ามันหลุด คิว ซี มานะครับเราก็จะได้ในส่วนของชุดตัวอื่นหรือว่าชุดแสงอุตสาอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนกิจกรรมโคตรน่าเล่นเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็ถือว่าจะมีแต่ละขั้นตอนไปนะครับเมื่อเราสุ่มครบสี่ชิ้นส่วนหรือว่า ครบสี่ชิ้นนะครับหรือว่าครบสี่ซุ้นนะครับก็คือเราจะได้ในส่วนของท่าทางพิเศษนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการสุ่มนะครับก็คือจะมีลุ้นทุกครั้งแน่นอนนะครับเพราะว่าชุดมีเยอะเกินนะครับมีถึงหกชุดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองชุดนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนานานะครับก็จะมีให้เราเล่นนะครับใน map เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเก็บโทเค็นก็มีนะครับเนาะหรือว่าอะไรต่างๆก็มีนะครับทุกคนก็ถือว่าของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ร่มตัวนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีนะครับแล้วก็เสื้อตัวนี้นะครับทุกคนจะได้ฟรีทรงผมตัวนี้นะครับที่ทุกคนจะได้ฟรีนะครับแล้วก็โปรไฟล์และพื้นหลังนะครับทุกคนก็จะได้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีแล้วก็มีเคียวฟรีด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับของฟรีทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็ฟรีทั้งหมดนะครับแล้วของฟรีก็เยอะมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีมานานนะครับเนาะก็จัดได้นะครับเนาะเตรียมตัวแล้วกันนะครับอีกสองวันข้างหน้านะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาทั้งหมดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวให้ดูนะครับและคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย